พี่คิมสุชัญญามาดามสุค่ะ ดื่มน้ำขิงร้อนๆสักแก้วไหมคะ อืม หลังอาหารอย่างเงี้ย ดื่มน้ำขิงนะคะ เพราะว่าสรรพคุณน้ำขิงอ่ะเขาก็ รู้กันอยู่แล้วก็คือช่วยย่อยนะคะ ลดท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ยิ่งแบบว่าช่วงเนี้ย หน้าฝนเนาะฝนมาเราก็จะเจอขิงอ่อนนะคะ เราก็จะชอบขิงอ่อนในเมนูอาหารเรานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นไก่ผัดขิงปลานึ่งขิงใช่ไหมคะ อ้าวของหวานก็มีแต่ของหวานมันที่นึกออกก็ตอนนี้ก็จะเป็น อะไรอะ มันต้มขิงแต่เขาก็ต้องใช้ขิงแก่ใช่ไหมคะ เพราะขิงอ่ะเขามีสรรพคุณมากกว่าที่คิดนะคะ นอกจากเอ่อเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อแล้วเขาอ่ะยังช่วยเรื่อง ภูมิคุ้มกันด้วยอ่านะคะ และยิ่งช่วงเวลาเนี้ยนะคะ ซึ่งเราแบบว่าต้องอยู่บ้านแล้วเราก็ต้องระแวดระวังรักษาเนื้อรักษาตัวกันนะคะ แล้วขิงเนี่ยเขามีฤทธิ์ร้อนใช่ไหมคะ พอความที่เขามีฤทธิ์ร้อนเนี่ยเขาก็เลยจะช่วยเรื่อง เอ่อลดการเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนนะคะ เอ่อเมารถเมาเรือ แล้วก็เวียนหัวเวียนศีรษะทั้งในคนแพ้ท้องหรือว่าคนที่แบบว่าต้องไปให้เคมีบำบัดนะคะ ก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็มาช่วยลดปวดประจำเดือนนะคะ สาวๆขาช่วยลดปวดประจำเดือนนะคะ ไม่ต่างจากยาต้านอักเสบนะคะ แล้วก็มาช่วยเรื่องลดลดปวดไมเกรนนะคะ ก็ไม่ต่างจากยาลดปวดไมเกรนเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะทำให้ไม่มีอาการที่ไม่พึงประสงค์ด้วยนะคะ แล้วก็ขิงเนี่ย ลดปวดข้อปวดเข่าแน่เห็นไหมดีอีกปวดข้อปวดเข่าแล้วก็ข้อเสื่อมรูมาตอยด์นะคะ ลดปวดกล้ามเนื้อในคนที่ว่าต้องใช้แรงหรือนักกีฬานะคะ ก็ช่วยลดปวดได้แล้วก็สามารถที่จะทานประจำได้ต่อเนื่อง เพราะว่าจะไม่มีผลข้างเคียงนะคะ แล้วก็มา ช่วงนี้ที่เราบอกว่าจะต้องดูแลตัวเองกันนะคะ เพราะว่าเราต้องอยู่บ้านแล้วก็ พี่คิมเองก็อยู่ในพื้นที่ที่ว่าสีแดงนะคะ เราก็จะต้อง ดูแลตัวเองนะคะ เขาบอกว่าขิงอ่ะช่วยลด การติดเชื้อไวรัสนะคะ ต้านหวัด แล้วก็ต้านเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะคะ ก็คือเขาก็จะบำรุงช่องปากเราอ่ะให้แบบว่าไม่ ลดการติดเชื้อลดเชื้อแบคทีเรียอย่างที่พูดนะคะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นโรคฟันโรค อะไรต่างๆนี่ก็จะดีขึ้นด้วยนะ เหงือกฟันอะไรก็เขาก็ดูแลไปด้วยในตัวใช่ไหมคะ แล้วหมอแพทย์แผนไทยนะคะ แพทย์แผนไทยเราก็ยังบอกเลยว่า ถ้ากินน้ำขิงจิบน้ำขิงบ่อยๆมันก็จะลดอาการไอใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่มะนาวแทรกเกลือนะคะ มันก็จะทำให้เสมหะที่เหนียวข้นอ่ะ มันก็จะขับเสมหะได้ง่ายขึ้นนะคะ ขับเสมหะออกมันก็จะโล่งนะคะ อันนี้เราก็เป็นอยู่แล้วนะ เพราะปกติที่เรา เราเป็นหวัดอ่ะ คนเก่าแก่แก่ๆเราก็จะรู้จักว่าเราจะต้องหาขิงมากินใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นขิงผัดอย่างที่ว่าเนี่ยไก่ผัดขิงอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ว่าเนี่ยนะคะ เราก็จะหามากิน แล้วก็ความที่เขามีฤทธิ์ร้อนใช่ไหมคะ ระบบเผาผลาญมันก็ดีด้วยนะคะ มันก็สืบเนื่องกันไป พอระบบเผาผลาญดี เหมือนกับคนหลังคลอดอะใช่ไหมคะ เขาจะชอบกินแบบไก่ผัดขิง ระบบเผาผลาญดี มันก็เลยผูกโยงไปที่ระบบขับถ่ายก็ดีตอนเช้าขึ้นมา เราก็จะรู้สึกสบายนะคะ แล้วในขิงอ่ะเขาบอกว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะ ก็เลยลดอักเสบนะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้อเซลล์มะเร็งได้ต้อง สิบสอง ชนิดนะคะ เนี่ยแหละค่ะ สรรพคุณของขิงเขาจะมีประโยชน์มากกว่าที่คิดนะคะ มากกว่าที่เราคุ้นเคยว่าแค่ลดท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ แต่ที่พี่คิมกินวันนี้นะคะ เป็นน้ำขิง น้ำขิงของ ของกิฟฟารีนนะคะ แล้วในกิฟฟารีนน่ะก็จะมีขิงทั้งหมดอ่ะสามรุ่นนะคะ ก็เป็นแบบนี้ที่พี่คิมกินนะคะ หน้าตาแบบนี้ เป็นซองค่ะ เป็นซองหนึ่งกล่องเนี่ยมีสิบซองนะคะ เราก็ติดบ้านไว้นะคะ จะชงร้อนๆจิบแบบนี้ หรือว่าบางทีเราก็ติดบ้านไว้แบบ แบบว่าเผื่อจะทำของหวานด้วยตัวเองนะคะ ก็เหมือนแบบบัวลอยน้ำขิงไงคะ เราก็ซื้อ ซื้อขิงแบบ ซื้อบัวลอยแบบที่มีไส้งาใช่ไหมคะ ไว้ติดบ้าน แล้วพอบ้านเราไกลตลาดอ่ะ เราก็ไม่ค่อยได้ออกไปใช่ไหมคะ เราก็ทำของหวานเองได้นิดหน่อย แต่ก็ไม่หวานมากนะคะ เอาน้ำขิงทำร้อนๆชง แล้วก็ใส่ลงไปในบัวลอยนะ ก็ได้เป็นอีกเมนูหนึ่งเมนูน้ำขิง รุ่นนี้เขาจะใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายแดงหอมค่ะนะคะ แต่ส่วนใครที่แบบว่า เอ่ออยู่ในโหมดที่แบบว่าอยากจะควบคุมน้ำหนักนะคะ ไม่อยากให้อ้วนเลยนะคะ ก็เป็นรุ่นนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ จะไม่ได้ใส่น้ำตาลแต่เป็นสารให้ความหวาน แล้วก็ผสม แอลคาร์นิทีน นะคะ เพิ่มการเผาผลาญนะคะ รุ่นนี้เหมือนกันค่ะ เอ่อ หนึ่งกล่องมีสิบซองเหมือนกันนะคะ ก็รสชาติก็ไม่หวานมากเช่นเดียวกันนะคะ คือไม่ใช่น้ำตาลทรายแต่ก็ให้ความหวานนะคะ แบบนี้เลือกได้นะคะ หน้าตาสองอย่างนี้เลือกได้ว่าจะเอารุ่นไหนนะคะ สิบซองเท่ากันค่ะ แต่ส่วนใครที่ เอ่อ อยากจะแบบว่าช่วยเรื่อง ลดปวดประจำเดือนไมเกรนนะคะ แล้วก็ปวดข้อปวดเข่ารูมาตอยด์นะคะ เพราะว่าเขาบอกไว้เลยว่า แล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะ ก็แนะนำไปเลยค่ะ แนะนำมานี่เลยนะคะ มาที่ขิงแคปซูลค่ะ เพราะในเนี้ยในกล่องนี้จะมี หกสิบ แคปซูล แคปซูลหนึ่งมี เอ่อ ขิง สารจินเจอรอลเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามี สี่มิลลิกรัมค่ะ สูงสุดเลยนะคะ สี่มิลลิกรัม แต่ว่าถ้าเทียบแล้วเหมือนเราทานขิงผงเนี่ยถึงพันมิลลิกรัม ก็คือเป็นปริมาณสูงสุดที่อย.ให้ทานเลยนะคะ แล้ว ถ้าลดปวดประจำเดือนเนี่ยเขาก็แนะนำเลยว่าถ้าเราได้ทานขิงผง สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัม สี่ครั้งในหนึ่งวัน แล้วก็สามวันก่อนที่จะเป็นประจำเดือนเนี่ยมันก็จะลดปวดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากินอย่างเนี้ยเม็ดเดียว ก่อนหน้าเป็นประจำเดือนนะคะ คนที่สาวๆที่แบบชอบปวดท้องเมนนะคะ ก็ทานก่อนเลยหนึ่งเม็ดนะคะ สามวันก่อนเป็นประจำเดือนนะคะ หรือคนที่เป็นปวดไมเกรนก็ติดตัวไว้ได้นะคะ ถ้ามีอาการปวดขึ้นมาก็แนะนำให้กินได้ทันที เพราะว่าเขาบอกเลยว่าคนที่ปวดไมเกรนอ่ะแค่ได้ทานขิงผงแค่สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัม อาการปวดก็จะ ดีขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงแบบยาด้วยนะคะ นั่นก็คือแบบนั้น แล้วก็รวมถึงคนปวดข้อปวดเข่ารูมาตอยด์ข้อเสื่อมก็จะทานได้เรื่อยๆนะคะ เพราะขิงมันก็เป็นอาหารที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ เป็นสมุนไพรใกล้ตัวที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว ก็จะทานได้เรื่อยๆ ไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แต่คุณหมอก็บอกมานะคะว่าข้อห้ามสำหรับคนที่ทานขิง แคปซูลอย่างนี้นะคะ ก็คือคนที่ กำลังทานยาต้านเกล็ดเลือด เช่น เอ่อ เช่น แอสไพรินนะคะ ก็ไม่แนะนำนะคะ แล้วทั้งหมดนี้นะคะ ก็เลือกทานได้นะคะ ขิงสมุนไพรใกล้ตัวมีดีกว่าที่เราคิด สามแบบ สามรูปแบบให้เลือกในกิฟฟารีนนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการนะคะ ก็ติดต่อที่พี่คิมได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า หก นะคะ แล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ